สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวมินิพลาตัวใหม่นะครับ ของขบวนการล่าสุดที่ฉายในประเทศไทยเนาะก็คือขบวนการจอมราชัน King-Ohger นะครับ อันนี้ก็ฉายทางช่องการ์ตูนคลับแล้วเนาะใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูนะครับ เรื่องนี้สนุกมากนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ แบบว่าเรื่องนี้ใช้ ซี จี ไอ ถ่ายกันทั้งเรื่องเลย ผมก็เคยรีวิวเจ้ายูโดไปแล้วเนาะยังไงก็เดี๋ยวฝากไปดูด้วยนะ มุมขวาบนนะ เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้นะครับยูโด ถ้าอยากรู้ว่ายูโดคืออะไรก็ไปดูในคลิปนั้นเนาะมีอีกหลายคลิปเลย โอเค วันนี้เดี๋ยวก็จะมาแกะกล่องแล้วก็ประกอบดูด้านในนะครับ ของเจ้ามินิพาเนาะโดยมินิพาชุดนี้นะครับของ King-Ohger มีทั้งหมด หก กล่องนะครับหกบล็อกเนาะมาดูกล่องกันนิดนึงนะ ดูแป๊บเดียวพอ นี่นะครับ หน้ากล่องเนาะก็จะมีบอกว่าใช้ชูก๊อตทั้งหมด สิบ ตัวรวมร่างนะครับ แล้วก็จะมีบอกนี่เนาะว่าชิ้นส่วนอะไรนะครับ อันนี้เป็น God Kuwagata A ก็จะมี A B C อะไร A B แล้วก็ตัวอื่นเนาะเนี่ยตาม line up ข้างกล่องนะ มีส่วนแขนส่วนขานะครับ God Tonbo นะครับ กับเต่าทองอ่ะเออนั่นแหละ แล้วก็ตัวอื่นๆเนาะก็ Kamakiri นะครับ God Papillon God Hachi นะครับ กับ God Kumo กับ God Ant อะไรอย่างเงี้ยเออ God Ant อยู่ไหน God Ant อยู่นี่นี่นี่สีดำส่วนด้านนี้นะครับ ก็เป็นคำเตือนห้ามกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็พลาสติก เอ บี เอส อะไรอย่างเงี้ยครับ ด้านหลังก็จะมีชูก๊อตสิบตัวให้ดูเลยนะเออว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีชูก๊อตชุดสองนะครับ ว่าสามตัวนี้ God Kabuto God Sasori แล้วก็ God Hopper หรือเปล่า น่าใช่นะ โอเค ก็ผมซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไปดูกันเนาะคลิปหน้านะครับ โอเค มาดูด้านในกันดีกว่าว่าประกอบเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร แล้วผมก็ได้ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับมินิพาเนาะอันนี้ผมไม่ได้ติดสติกเกอร์นะ เดี๋ยวจะติดสติกเกอร์ให้ดูก็ให้มาดูแบบเดิมๆก่อนนะครับ ว่าถ้าไม่ติดสติกเกอร์มันจะเป็นยังไงเนาะโอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ จะมีทั้งหมด สิบ ตัวเลยนะ ให้ดูตัวแรกนะครับ ก็คือ God Kuwagata นะครับ เป็นด้วงของกีระเนาะของ Kuwagata โอเจอนะครับ ก็จะเป็นตัวด้วงประมาณนี้นะครับ ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยเทียบกับมือผมผมผมเป็นคนมือใหญ่นะ ตัวกับเท่ามือเลยนะ อืม จุดขยับก็จะมีพวกปีกอะไรอย่างงี้นะครับ ให้ดู ปีกเขาจะกางได้โยกขึ้นโยกลงนี้ได้เนาะ ขาแมลงนี่ก็อย่างนี้นะครับ ซ้ายขวา ประมาณนี้ เขาด้วงเขาก็ขยับได้นะครับ ยกขึ้นยกลงได้ ถือว่าจุดขยับเลิศอยู่นะครับด้านล่างเนาะก็จะเป็นแบบเป็นเป็นตัวหุ่นเลยแหละ อืม ประมาณนี้ ก็จะมีตาแมลงอยู่ด้วยนะครับ ตาด้วงนะอยู่ตรงนี้ โอเค ดูตัวต่อมาครับนะครับ God Tonbo นะครับ หรือ God Tombo ก็แล้วแต่แล้วแต่เนาะ <laughs> โอเค ก็จะเป็น part ชิ้นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินเข้มแล้วก็มี part ใสสีฟ้านะครับ อันนี้ไม่ได้ติดสติกเกอร์นะ อืม ด้านหลังเป็นสีเงินนะครับ เป็นดาบ จุดขยับมีแค่ตรงปีกนะ อืมนะยกขึ้นยกลงได้ แล้วก็มาข้างหน้าข้างหลังได้แค่นี้นะครับ จุดขยับ อืม ตัวนี้ก็ไม่มีเขามาให้นะครับ ในหนังก็จะมีเขางอกขึ้นมานะ แต่นี่เขาเอาเขาติดตรงนี้ไว้เลยนะ โอเค มาดูตัวต่อไปกัน ตัวที่สามนะครับ ก็ Kamakiri นะครับ ของ Kamakiri Ohger นะครับ ก็จะมีจุดขยับเนาะ ขาเนี่ยครับ งอได้อย่างนี้เลย ทั้งสองข้างเลยนะ คือเตะอย่างนี้ได้แล้วก็หมุนได้ก็โอเคอยู่นะ แขน แขนตั๊กแตนเขาก็หมุนได้นะ นี่ ยกขึ้นยกลงได้สูงนะครับ แล้วก็หัวตั๊กแตนเขาเนาะ จะได้ประมาณนี้ เป็นบอลจอยข้างในนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะ เป็น มันเป็นชิ้นส่วนรวมร่าง เออ มันก็จะประมาณนี้แหละ สีก็คือจะให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดไม่ติดสติกเกอร์เขาแยกสีมาประมาณนี้ ตัวต่อมาครับ ปาปิยองโอเจอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหัวของ King-Ohger เนาะ หุ่นเขาชื่อ King-Ohger นะครับ ไม่ใช่ King-Ohger ตอนแรกๆผมก็คิดว่ามันชื่อว่า King-Ohger อะไรอย่างงี้เนาะ เออ สรุปมันเป็นหุ่นชื่อเดียวกับ King-Ohger เลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหัวเนาะ อย่างที่บอกนะครับ ซึ่งหลุดง่ายมาก มีหัวซ่อนอยู่ด้านหลังนะ ขาแมลงขยับได้ อย่างนี้นะ แล้วก็ปีกเขานะครับ ปีกเขาจะพับขึ้นพับลงได้อย่างนี้นะ หมุนได้ด้วย อืม หน้าผีเสื้อเขาก็ก็ก็แก๊กไม่รู้ประกอบถูกป่ะเนี่ย <laughs> แล้วก็ข้างหลังเป็นชิ้นสีเงินนะครับ นี่ให้ดูปีกเต็มๆเนาะ ถ้าต่อดิบก็จะประมาณนี้นะ ดูชูก็อตตัวต่อไปครับ ตัวที่ห้านะครับ เรื่องนี้จะหุ่นยนต์เยอะหน่อยเนาะ ตัวนี้ก็คือ God Hachi นะครับ เป็นตัวต่อญี่ปุ่นหรือเปล่า ใช่ไหม น่าใช่นะครับ เหมือนผึ้งเลย อืม เป็นปีกใสนะครับ สีเดียวกับทอนโบโอเจอร์เลยนะ นี่นะ สีเดียวกัน แต่แค่คนละไซส์นะครับ ก็ขยับจุดขยับมีแค่ตรงนี้นะ เรียกจุดขยับได้ไหม ได้แหละ <laughs> หัวแล้วก็โยกหัวได้ เออเออมีสองจุดกับปีกนะครับ สามจุด แค่นั้นเลย ให้ดู detail ก็ แต่ว่าเขาทำร่องทำอะไรมาสวยอยู่นะ อืม ผมยังคิดอยู่เลยว่าจะทำสีหรือติดสติกเกอร์ดีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวติดสติกเกอร์แหละ เริ่มขี้เกียจทำสีแล้ว โอเค ไปดูตัวต่อไป ต่อไปนะครับ God Tento นะครับ God Tento เนาะ ก็คือตัวเต่าทองนะครับ ไม่มีจุดขยับนะครับ ให้ดูเป็นแยกชิ้นสีแดงสีดำมานะ เออ โอเคเลย แล้วก็ประมาณเนี้ย อืม ไม่มีอะไรนะครับ สองตัวเหมือนกันนะ นะครับ อยู่ตรงแขนเขาของหุ่น King-Ohger เนาะ ต่อมาเป็น God Kumo นะครับ God Kumo จะมีสองแบบนะ แบบที่ติดตรงหน้าอกกับติดตรงท้องนะครับ ถ้าติดตรงท้องจะเป็นขาสีเงินตัวแดงนะครับ ถ้าติดหน้าอกจะเป็นตัวสีเงินนะครับ ขาสีแดงนะ จุดขยับ แต่จุดขยับ แล้วก็จุดขยับเขาไม่เหมือนกันด้วยนะ อันนี้ตัวติดหน้าอกนะครับ ก็จะงออย่างนี้ได้ งออย่างนี้ได้ด้วยนะ อืม ส่วนที่ติดที่ท้องก็จะงอแบบนี้ได้นะ ขยับได้ไม่ใช่งอได้เออ แล้วก็ตัวต่อสุดท้ายนะครับ ลิ้นพันกัน God Ant นะครับ ก็คือมด มดตัวน้อยตัวนิดนะครับ ก็มีตัวเดียวแล้วก็มาแบบ ไม่มีจุดขยับอะไรเลยนะครับ เป็นชิ้นพลาสติก กี่ชิ้นน่ะ อ๋อ สองชิ้นประกบกันนะ ผมนึกว่าชิ้นเดียว นึกว่าฉีดมันเป็นอย่างนี้เลย เออ detail ก็ดำๆอะไรนะครับ ไม่ต้องพ่นสี ไม่ต้องทำสีอะไรเพิ่มนะ มันไม่ทำอะไร มันดำของมันอย่างนี้แหละ โอเค เดี๋ยวไปดูตอนรวมร่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการรวมร่างเป็น King-Ohger นะครับ เริ่มแรกเลยเนาะ มาแบบไวๆนะครับ อันดับแรกก็คือ มาที่ God Kuwagata นะครับ ก็ หุบด้านหลังเขาเนาะ ปาบอย่างนี้นะ อืม ยืดแขน ยืดขาเขาให้ตรงนะครับ อย่างนี้นะ ปึ๊บ ยืดให้ตรงสองด้านเลยนะครับ อันนี้พับขาเขานะ พับขาแมลง แล้วก็ดันอันนี้ขึ้นนะครับ ดันขึ้น นี่ ตัวนี้รวมร่างค่อนข้างง่ายนะครับ นี่ นี่นะครับ อ่า หุบเขาด้วงเขาหน่อยเนาะ เดี๋ยวมันจะเกะกะนะครับ แล้วก็ พลิกนะครับ พลิกอันนี้ หมุนอันนี้ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ทั้งสองด้าน อันนี้ดันขึ้นเนาะ แล้วก็พับตัวหัวด้วงนะครับ ลงมา อันนี้หลบหน่อย ติดนะครับ ติด พับลงมาแบบนี้แล้วเนาะ แล้วก็ดันอันนี้ขึ้นนะครับ ดันขึ้น อืม ก็จัดทรงเขานิดนึงนะครับ และส่วนนี้ก็จะเป็นแขนของหุ่นเนาะ ก็ พับนี้ขึ้นนะครับ นี่นะ พับ ขาด้วงเขานะ ขึ้น แล้วก็หมุนอันนี้นะครับ นี่ ให้มันออกมาเป็นทรงแขนเนาะ นี่นะครับ ตัวนี้ประกอบค่อนข้างง่ายมากนะครับ แล้วก็แข็งแรงดีด้วยนะ ของผมจะมีหลุดง่ายแค่ส่วนนี้นะครับ ที่มันหลุดออกจากกันง่ายไปหน่อย แต่ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ มันไม่ได้หักไม่อะไร จุดขยับก็แน่นปากเลยนะ อ่า ทีนี้ก็ได้ตัวกับแขนแล้วเนาะ โอเค ไวมาก <laughs> ต่อไปนะครับ เป็น God Kamakiri นะ ก็จะเป็นส่วนขาเขานะครับ วิธีก็คือ พับอันนี้ขึ้นนะ พับ พับ แล้วก็ปัดอันนี้ขึ้นมาครับ ปึ๊บ อย่างนี้นะ ทันไหม ปัดขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็โยกอย่างงี้ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ลงนะครับ แล้วก็เอาหัวตั๊กแตน ไปประมาณนี้แหละ อืม เสร็จแล้ว ได้ส่วนขาแล้วนะครับ เป็นหน้าแข้งด้านล่างเนาะ ต่อมานะครับ เป็นที่ God Hachi ต่อนะครับ ตัวนี้มันจะยืนด้วยตัวเองไม่ได้นะ ผมเลยต้องใส่ฐานนะ ฐานนี้ก็มาจากชุดสามของ King-Ohger เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือพับมาอย่างนี้ พับอย่างนี้นะครับ ให้เป็นขาเนาะแล้วก็พับปีกตัวต่อ แค่นี้ ง่ายมากนี่นะครับ ได้แล้วขาอีกข้าง โอเค อ่ะประกอบขาเลยแล้วกันนะคือสีเหลืองก็อยู่ฝั่งขวานะครับปาบสีดำนะครับ ตัวฮาจิฝั่งซ้าย นี่ก็แทบเป็นตัวแล้วใช่ไหมเออง่ายเวอร์ต่อมานะครับ ไปที่ God Tonbo นะครับนะ ทอนโบก็จะถอดอันนี้ออก แยกตัวเขานะอย่างนี้นะปาบ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นดาบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปีกหลังของหุ่นนะ ทอนโบนี่มันชอบแยกออกจากกันหน่อยนะเดี๋ยวต้องกาวนะครับ วิธีใส่ก็คือเขาจะมีแง่งตรงเนี้ย ตรงกับตรงเนี้ยนะครับ สไลด์ลงไปเลย ผมจะพับปีกให้มันง่ายๆนะ สไลด์ลงแบบนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วค่อยกางปีกเขาเนาะนี่ได้ด้านหลังแล้ว ต่อมานะครับ เป็น หัวนะครับของ King-Ohger นะ หัวก็จะอยู่ที่ God Papillon นะ ถอดอันนี้ออก ดึงอย่างนี้นะครับ ยกยวงเลย นี่ก็จะกลายเป็นชิ้นส่วนของดาบนะ เอาไว้ก่อน ก็ปัดอันนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อกี้มันจะอยู่อย่างนี้นะ เอาขึ้น แล้วก็หมุนอันนี้นะครับ สีม่วงปาบ แล้วเขาจะมีเดือยนะ เสียบลงตรงนี้เลย ลงนี้ รวมร่าง อืม จริงอันนี้ก็ ก็แทบจะเป็นหุ่นแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็จะติดความโล่งหน่อยเนาะ แบบว่า แขนโล่งขาโล่งอะไรเงี้ย หน้าอกเท้าโล่งอะไรเงี้ย เขาก็เลยให้ชูก๊อตมาอีกห้าตัวนะครับ เพื่อให้มันเป็นสิบตัวผม ต่อมานะครับ ก็เอาชูก๊อต ที่เหลือมาประกอบต่อเนาะ ก็จะเป็น อ่ะเดี๋ยวอันนี้นะครับ แขนเขาต้องอยู่อย่างนี้ผมลืมบอก แขนเขาต้องอย่างนี้นะครับ แล้วก็มือเป็นอย่างนี้ ก็จะเอา God Tento เนี่ยมาใส่เนาะวิธีใส่ God Tento นะครับ ก็คือเอาด้านดำเนี่ยไว้ข้างบนนะ แล้วก็ประกบ ไปตรงนี้เลยนะ แค่เนี้ยมันก็จะอยู่แหละ ง่ายมาก ทั้งสองตัวเลยนะ จะอยู่ที่แขนนะครับ เดี๋ยวอันนี้พลิกหมุนอันนี้ก่อนนะ อืม แล้วก็ God Tento ใส่นะครับ นี่นะ โอเค แล้วต่อมานะครับ ก็จะเป็น God เอานี้ก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้ก็คือ God Kumo นะครับ เขาจะมีเดือยอยู่ตรงกลางนี่ กลางอกกับรูตรงนี้นะครับ สวมเข้าไปได้เลยก็คือพับ God Kumo ขึ้นมาให้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไป แบบนี้นะ ปึ๊บ อ่า มันก็จะอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเดือยนะครับ ไว้รวมร่างร่างต่อไปเนาะ แล้วเขาก็ออกชิ้นแบบชิ้นเสริมที่ไม่มีเดือยอย่างนี้มาด้วยนะ เออ ก็ใส่ใจดีนะครับ แต่ก็เปลืองหน่อยเนาะ ต้องซื้อหลายชุดนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ติดตรงเอวนะครับ ตรงท้องเขาเนาะ อืม อันนี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะ เหลืออีก ก็คือชิ้นส่วนอาวุธนะครับ ชิ้นต่อมาชิ้นอาวุธนะครับ ก็เอาปาปิยอง God Papillon นะครับ สวมเข้ากับ God Tombo นะ นี่ก็จะเป็นดาบที่แบบว่าง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอา God Ant เนี่ย หันหัวขึ้นแล้วก็แปะ ถ้าจะไม่ผิดจะอยู่ต้นต้นดาบแบบนี้เนาะ อืม แล้วก็เอาดาบใส่นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ King-Ohger นะครับ ร่างแรกเนาะโอเค สวยมากนะครับ ตัวนี้จุดขยับก็เต็มตัวเลยนะ เดี๋ยวไปดูจุดขยับกันนะครับ ว่าขยับได้โพสท่าได้ขนาดไหน
キングオージャー。
อันนี้ก็จะเป็นจุดขยับของ King-Ohger นะครับ ก็จะเห็นว่ามันสามารถแหกขาได้แบบแบบนี้เลยนะแบบกว้างมากนะครับ โพสท่าอะไรอย่างเงี้ยได้นะเจ๋งมากเลย จะมีติดก็คือติดด้านหลังเนาะตัวปีกแมลงนะเขานะครับ แต่ว่าผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับมินิพลาเนาะจริงๆมินิพลามันก็ขยับได้เยอะกว่า Deluxe อยู่แล้วนะครับ ตัว ดี เอ็กซ์ เนาะแต่ว่า ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่ามินิพลามันต้องมานั่งประกอบนะอืมก็สามารถเตะขาได้แบบนี้เลยนะให้ดูนี่ เตะสูงมากจริงๆมันเตะขึ้นได้อีกมันติดชิ้นนี้นะครับ ติดตัว <laughs> God Kumo ตัวนี้นะ งอขาได้แบบชิดเลยนะ นี่ เป็น double joint หรือเปล่า เป็นอ๋อเป็นจอยเดียวนะครับ แต่ว่าทำจุด เอ๊ะ เป็น double joint นี่นะ อืมทำจุดขยับมาดีมากนะครับ แต่ว่าข้อเสียตัวนี้คือข้อเท้าเขาเนี่ยเขาจะบิดได้แบบได้น้อยอะ่ะ ตัวนี้ก็จะได้ได้แค่เนี้ย แต่ก็ไม่น้อยนะ เออ มันก็เยอะแล้วแหละ อืม จะได้ยืนแบบยืนแบบสมมาตรได้เนาะ อืม ประมาณนี้นะครับ แขนก็หมุนได้รอบนะ หมุนรอบเลย แล้วก็สวิงมาข้างหน้าได้แบบนี้นะ จุดขยับดีมากนะครับ พับแขน ทับแขนตรงนี้มันจะติด God Tento นะครับ God เต่าทองเนาะ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ ต้องระวังนะ ชอบหลุดหายนะครับ มันจะเป็นชิ้นประกบเล็กๆ เพื่ออุดรูตรงนี้นะ อืม มือหมุนได้นะครับ หมุนได้รอบเป็น ball joint นะครับ แต่ด้านหลังเป็นด้านล่างเป็นกลวงๆนะ เออ ไม่ฉีดพลาสติกมาให้เต็มๆ โอเค ชิ้นดาบนี่ก็ทั่วไปนะครับ พอประกอบเป็นดาบก็ไม่มีอะไร ดาบไม่มีจุดขยับอะไรนะครับ เพราะว่าตรงปีกในหนังเขาก็ไม่ได้ขยับปีกอะไรอย่างงี้เพื่อใช้งานอะไรเนาะ เป็นแค่ดาบธรรมดานะครับ ให้ดู จุดขยับสองข้างเหมือนกันเลยนะ เอวหมุนได้นะครับ ให้ดู แต่มันจะติดชอบติดเนี่ย ติดเจ้ามดกับอันเนี้ย ต้องยกปีกข้างหลังนะ มันถึงจะหมุนได้ได้รอบนี่ ถือว่าเป็นมินิพาที่จุดขยับสุดมากนะครับ จริงๆมินิพาก็จุดขยับดีแทบทุกตัวอยู่แล้วนะ ไม่ได้ มีปัญหาอะไรเลยนะ จุดขยับ ส่วนใหญ่เป็นปัญหาเรื่องแน่นเกินหรือฝืดเกินอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค ตัวนี้ถ้าพูดตรงจุดขยับเหมือนซูเปอร์มินิพาเลยนะครับ ขยับได้เยอะมาก ปีกด้านหลังเขาเนาะ เออ จะมีชิ้นเนี้ยหลุดง่ายของผมอะ ก็เลยแบบ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะ อืม โชว์เฉยว่ามันหลุดง่าย ปีกก็ขยับได้นะครับ เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าจุดขยับเป็นแบบเดียวกับ God Tombo เลยนะ อืม ขาแมลงเขาจะอยู่อย่างนี้นะครับ ในชุดสูท actor ในหนังเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ King-Ohger Mini Pla นะครับ หรือ Mini Pla King-Ohger นั่นเอง แล้วก็ King-Ohger นะครับ ตัวนี้เนาะเขาสามารถนำดาบเก็บไว้ที่หลังได้นะครับ ดาบนี้เนาะ เขาจะเป็นเขาจะมีเดือยเสียบอยู่นะ สมมติเอาดาบถอดดาบออกมานะครับ สามารถเก็บไว้ที่ หลังของ God Tombo ได้นะ จะมีรูอยู่นะ นี่ เสียบดาบลงไปแบบนี้นะครับ ก็จะ เก็บดาบไว้ที่ข้างหลังได้ และไม่เพียงเท่านี้นะครับ เออ <laughs> พูดเหมือนขายของเลย เขาก็จะมีมือเปลี่ยนมาให้ด้วยนะครับ เป็นมือแบทั้งสองข้างนะ อืม เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูนะ เอามือสวมเข้าไปเลย เขาจะเป็นเดือยเสียบธรรมดาเลยนะ แถมงอข้อมือได้ด้วยอย่างเงี้ย งออย่างนี้ได้ ทำท่าพลังขึ้นเต่า ไม่แน่ใจว่าได้ไหมนะครับ เพราะว่าติดพวกเกาะ เต่าทองอะไรอย่างงี้นะ อืม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นท่าหยุดก่อนอานนท์ อ่า จะประมาณนี้นะครับ มีมือแบ มือกำมาให้ แล้วก็มีดาบนะ จริงๆชุดนี้ ถ้าสำหรับใครเก็บแค่ตัวหลักเดียวก็ ก็ครบแล้วนะ อืม ไม่ต้อง ซื้ออะไรเพิ่มนะครับ หรือว่าหาสไปเดอร์ ก็ทูรันทูล่ามายืนอีกตัวก็น่าจะครบเรื่องแหละ อืม โอเค สำหรับเพื่อนๆที่ ชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยวมีตัวอะไรต่อไปก็เดี๋ยวจะรีบมาลงเนาะ อืม แต่ผมว่าผมจะลง ดงบราเธอร์นี่แหละ เพราะว่าผมได้มานานแล้ว ไม่ได้ถ่ายลงทันทีนะครับ ตัวโอนิไทจินเนาะ ซึ่งสวยมากนะครับ สวยพอกับตัวนี้เลย จุดขยับก็ดีพอๆกันนะครับ โอเค พูดมากแล้ว วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ และอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นแบบที่ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ดูอีกนิดนึงนะ เป็นช่วงแถมนะครับ จะมีสติกเกอร์ที่ปีกปาปิยองนะครับ ที่หน้าขาทั้งสองข้างนะครับ God Kamakiri กับ God Hachi เนาะ แล้วก็ตรงเนี้ยครับ ตรงเต่าทองนะ เป็นสติกเกอร์สีแดงนะครับ แล้วก็ด้านหลังของ God Kuwagata นะครับ ก็จะมีพวกรอยท่ออะไรเงี้ยจะเป็น สีเงินๆนะครับ กับหัวของ God Tombo เนาะ สติกเกอร์ห่อๆสีเขียวก็ ก็สวยดีสวยคนละแบบนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเนอะว่าชอบแบบไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูระหว่างไม่ติดสติกเกอร์กับติดสติกเกอร์นะครับนี่นะ จะประมาณนี้